สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้นางสิมาเฮ็ดสูตรของสาวดำให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ มาเบิ่งหลักฐานที่นางวิเคราะห์ออกมาเนาะนี่ ที่นางวิเคราะห์ออกมาเนี่ยค่ะ เลขมันออก530มันจะต้องทิ่มไปตัวหนึ่งหรือสองตัวพี่น้องงวดต่อมามันออก453นี่ที่นางเขียนไว้เนาะ มันเอาไว้5กับ3พี่น้องยังเหลือ ต่อมางวดต่อไปมันออกหยังล่ะมันออก872หรือเป็น728นี่แหละนี่นางเขียนไว้ฟ้าวๆเนาะ อันนี้มันทิ่มแล้วค่ะพอสองงวดนี้มันทิ่มเลยบ่มีเหลือไว้จักโต บาดนี้ เป็นหยังสูตรนางจังเข้า3ตัวตรงแล้วก็2ตัวตรง งวดนี้มันมา782มันบ่ล่ะทีนี้นะเนี่ยนางเขียนนี่จักว่ามันแต่มันถือทั้ง3ตัวแต่มันหังเขียนอันน่าสิบ่ นั่นจำได้แต่ว่ามันอะไรมันมี7มี2มี8นางก็เลยเขียนไว้ วันนี้ส่วนตัวนางที่บ่มักเลข2อยู่แล้วก็งวดที่ผ่านมานางก็เลยเอา7กับ8ไว้ แต่ที่นางมักแฮงก็คือมัก0ค่ะนางเอา0มาใส่ วันนี้เลขหลักร้อยนี่ นางมัก4กับ6พี่น้อง อีกใบหนึ่งนางจับนางเฮ็ดอันนี้ดิอีกใบหนึ่งนางเฮ็ดไอ้786พี่น้องมันบ่เข้า จ้ะอีกใบหนึ่งนางก็เลยเอา0784นี่มันเข้าสูตรนี้ค่ะ มานี่มันอธิบายให้พี่น้องฟังก็คือนี่ค่ะ มันเลยเป็นงวดนี้มันบ่มีแล้วจ้ะ สองงวดนี้มันครบสองงวดแล้วจ้ะ งวดเมื่อกี้มันทิม7กับ8ไว้ก็ออกที่478เนาะ อธิบายพี่น้องฟังสั้นๆว่าเท่านี้เนาะบัดสมมุตินั่นก็จับได้นั่นก็มาเขียนไว้นะตอนที่นั่งนั่น มีซ้ำนี่ก็บัดนี้สิบ่มีแล้วค่ะบัดนี้ สิบ่มีอันเก่าถิ่มหรืออาจสิถิ่มไว้จักโตนึงนี่ก็อาจสิเป็นได้พี่น้องงวดที่3เนาะ วันนี้นั่งก็เลยสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่า งวดนี้นางว่า4มันสิเหลือเนาะบัดนี้นางก็สิมาจับ นางมักเนาะ901 54นี่นางจะจับ เฮ็ดเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อนางสิเฮ็ดในงวดนี้วันต่อค่ะวันที่16กันยายนค่ะพี่น้องมักก็ จัดเนาะพี่น้องเนาะ90นะเฮาก็มาตั้ง90จังซี่ล่ะจ้ะ จ้ะ90 91นางเฮ็ดแบบนี้เนาะวิธีเฮ็ดนางเนาะ90 91 95 94ที่นางเฮ็ดเนาะ อันนี้นางเฮ็ดตามสูตรนี้ล่ะค่ะ ก็คือ นี่คือวิธีเฮ็ดของนางเด้อจ้ะเด้อคือว่ามันจะถิ่มตัวเก่าไว้พี่น้อง บัดนี้สิมาเฮ็ดบัดนี้ค่ะ แต่มันสิเป็นจั่งซี้บ่คือจั่งนางคิดบ่หรือบ่นางก็บ่รู้เด้อพี่น้อง05 04 05 04เนาะพี่น้องเนาะ ตามลองตามเบิ่งเนาะพี่น้อง ตามเบิ่งก็คันมักกันเนาะ15 14 54คันมักเฮาก็ตามเบิ่งพี่น้องกันเนาะบ่มักเฮาก็ มองผ่านค่ะ มันขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาเฮาเด้พี่น้อง ดวงบุญวาสนาของเรานี่คันดวงดีนั่น เหลือบไปเห็น ตัวนั้นคิดมักซื้อถูกคันผู้ดวงบ่มีแม่นคนเขาขยันขยอให้ซื้อก็บ่ซื้อเด้เนาะพี่น้องมันไอ้นั่นตั่ว มันเป็น กับดวงบุญบารมีเฮานะ ว่าเฮาสิถูกบ่หรือบ่ถูก ตั้งแต่นางผู้เฮ็ดแท้ๆนางก็บ่ถูกเด้องวดเมื่อกี้นี่นางไปซื้อพู้นน่ะ8008ไปซื้อ <laughs> พอฮอดเวลามา ไปมัก8008 5005 6006บัดนี้สูตรนางมี6ใบปกตินางสิซื้อบัด งวดนี้ก็บ่ซื้อบ่ได้พี่น้อง บัดนี้เราก็มา ตั้งหลักอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเราจะได้ นี่นะวิธีเฮ็ดของนางแบบนี้เนาะ90 91 95 94เราตัดออก หลักศูนย์เราก็ตัด90 10 50 40ออก หลักหนึ่งเราก็ตัด91 01 51 41ออกหลักห้าเราก็ตัด95 05 15 45ออกหลักสี่เราก็ตัด94 04 14 54ออกเราตัดถิ่มพี่น้อง ตัดถิ่มเราบ่เอาเนาะบัดนี้เราก็มาเขียนตอน16 กันยายน พ.ศ. 2566สูตรสาวดำ โอ้ย เด่น 9 0 1 5 4 สูตรสาวดำ สามตัวบน 549 549 495 954 509 509 059 950 0 0 1 5 5 1 0 1 5 0 9 0 4 4 0 9 0 9 4 4 1 9 1 9 4 9 1 4 สองตัว บนล่าง 405 405 504 054 190 1ซ้ำกันไหมนี่190 0 0 091 190 0901
ใหม่ทอรีนคอฟฟี่กาแฟผสม
อ้าว
ดอลลี่
เอา
กินข้าวอิ่มแล้ว
ก็เลยไอ้นั่นอะไรบ้างนี่
แต่กินของหวานต่อได้
ตื่นแล้วตื่นแล้ว จ้ะ พี่น้องบัดนี้เฮากะ195บัดนี้เนาะ195 195 59 19 15อันนี้104 401 014 154 45 15 14พี่น้องหาบัดนี้ นั่นก็มา2 9 0 549 509 015พี่น้อง นี่เด้อพี่น้องนะสูตรนี้เด้อ สูตรสาวดำ เด่น901 54งวดนี้นั่งเอา4ไว้ตัวเดียวเด้อพี่น้อง กสูตรอันต่อไปสิเอาเลข7ไว้ จังไดจังได ก็เพิ่นก็ถิ่มไว้อยู่แล้วพี่น้องบ่ตัวหนึ่งก็สองตัว แต่ว่างวดนี้แต่ว่างวดที่เนี่ยเมื่อกี้นี่มันมาไอ้สองนั่นน่ะเด้พี่น้อง มื้อนั้นมันมาหยังก็782บอกวันนี้มันมา478นี่มันมาสองแล้วพี่น้อง มันมาสองหรือบางเทื่อมันอาจสิบ่ถิ่มไว้เลยจักตัวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้งวดนี้นางก็เลยเอา0มาใส่4มาใส่5มาใส่ก็1กับ9เพราะว่านี่มันเป็นสูตรหาตัวเนาะนางคัดมาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นางก็เลยอธิบายให้พี่น้องเข้าใจเนาะ นี่คือวิธีของนางคือนางจะต้องเอานี่ไว้บาดนี้งวดนี้ค่ะงวดวันที่16กันยายนนี่ถ้าเบิ่งว่ามันออกตัวใดถ้ามันออกตัวใด งวดต่อไปนั่นเขาจะเอาไว้สองตัวได้พี่น้องตอนนี้มันมาสองแล้วนี่ งวดก่อนน่ะมันมา503ต่อมามันก็มา4นั่นก็453น่ะพี่น้อง บาดนี้ต่อมามันก็มา782นี่มันบ่ถิ่มไว้เลยค่ะสองงวดแล้ววันนี้งวดเมื่อกี้มา478เนี่ยมาสองงวดแล้วค่ะบัดนี้นั่นก็เลยเอา4ไว้เนาะพี่น้องเนาะนั่นก็เลยเอา4ไว้ บัดนี้งวดนี้ล่ะค่ะมันสิมา คันมันถิ่มไว้มันสิถิ่มไว้แค่ตัวเดียวจักว่ามันสิถิ่ม7หรือถิ่ม8ถิ่ม4พี่น้องเด้อ อันนี้คือหลักการ วิเคราะห์ของนาง คำนวณของนางมันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาขอให้ทุกคนโชคดีนะจ้า